อัปเดตราคายางพาราวันนี้ล่าสุดนั่นเองครับ ทิศทางแนวโน้มก็ยังดูไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นั่นเองครับ บางชนิดก็ยังมีการปรับตัวลดลง มีบางชนิดเท่านั้นที่ยังทรงตัวอยู่ได้นั่นเองครับ สำหรับที่มีข่าวคราวว่าราคายางพาราจะไปแตะหนึ่งร้อยบาทอย่างที่ท่านธรรมนัสได้พูดไว้นั้น ก็รอดูอีกสักสี่เดือนถ้าจะเป็นจริงได้หวังว่าพี่น้องคงได้เฮกันแน่นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ เราก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ ห้าสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบบาทแปดสิบสตางค์ ราคาวันนี้ปรับลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบแปดบาทแปดสิบสตางค์ ปรับลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามบาทแปดสิบห้าสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบบาทแปดสิบห้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบหกบาทเก้าสิบสามสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทเก้าสิบสามสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทหกสิบสามสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทหกสิบสามสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสี่บาทสี่สิบแปดสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบแปดสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทหกสิบสามสตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้น การซื้อขายจะได้ราคาไม่เท่ากันก็คือมีการซื้อขายที่แตกต่างกันออกไปขึ้นกับหลายๆปัจจัยที่จะคำนวณราคาให้กับพี่น้องนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องด้วย แต่ละท่านในแต่ละกลุ่มนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนะครับ และสุดท้ายนี้จะพาไปดูราคาตลาดกลาง EUDR และก็ตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มของตลาดโลกนั้น ยางพาราชนิดไหนตลาดไหนมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์ได้เลยนะครับ